Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ว่าชาวราศีพฤษภมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก รวมถึงเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรง มันอาจจะตรงกับชาวราศีพฤษภคนอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าคนเราไม่ได้เกิดวันเวลาเดียวกันนะคะ ถ้าอยากให้ตรงก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะ โอเค อาจารย์จะดูส่วนแรกนี้เป็นอดีตนะคะของชาวราศีพฤษภก่อนนะคะไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Pentacles สองถ้วย เด็กถือเหรียญ King of Swords และก็สี่ดาบนะคะ สำหรับไพ่ในอดีตนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะของชาวราศีพฤษภได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Eight of Pentacles สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มันบอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นชาวราศีพฤษภนั้นมีความโชคดีนะ บางคนมีความได้ลาภลอย มีได้โชคได้ลาภโดยที่ตัวเองไม่ได้คาดหวัง หรือได้เงินมาสักก้อนหนึ่งนะ สำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นก้อนได้เลยนะ สำหรับเงินก้อนนี้นะคะ บางคนอาจจะมีความโชคดีในการไปเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคในการซื้อหวย มีการโชคดีกันเรียบร้อยแล้วสำหรับไพ่ใบนี้ที่บอกนะคะ แล้วบางคนได้บางคนเนี่ยได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่ตัวเองรักจากคนในครอบครัวหรือจากใครก็ตามนะคะ บางทีคุณอาจจะคาดหวังจากของขวัญชิ้นนี้มานานแล้วนะ แล้วบังเอิญว่าของขวัญชิ้นนี้มันทำให้คุณนั้นดีใจมีความสุขนะคะ นี่ก็คือไพ่ Eight of Pentacles นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณมีความโชคดีมากนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ในอดีตแล้วก็ตามนะยังมีชาวราศีพฤษภหลายๆคนนะคะได้พบเนื้อคู่หรือได้พบคนที่ตัวเองนั้นรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณนะคะมีนิสัย มีบุคลิกท่าทางเนี่ยคล้ายๆกันหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะสำหรับคนคนนี้นะบางทีคุณแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยเขารู้ใจคุณไปหมดนะนี่ก็คือตัวไพ่สองถ้วยนั่นเองนะบางคนอาจจะมีการลงเอยกันแล้วเรียบร้อยหรือบางคนอาจจะเพิ่งได้พบกับเนื้อคู่หรือคนที่เข้าใจคุณจริงๆนั่นเองนะสำหรับไพ่สองถ้วยนั่นเองถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับไพ่ความรักนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Pentacles สำหรับไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นนะคะใครที่มีบุตรบริวารลูกน้องนะคะรู้สึกว่าลูกน้องของคุณรู้จักคุณค่าของเงินนะหรือลูกหรือบุตรบริวารของคุณนั้นรู้จักคุณค่าของเงินถึงเขาจะเป็นแค่ ยังเด็กหรืออายุน้อยกว่าคุณอะไรเงี้ยแต่เขารู้จักคุณค่าของเงิน เด็กคนนี้มีหัวการค้าดีนะคะ มีความแบบรักในตัวเลขนะคะหรือว่ารักในวิชาคณิตศาสตร์เป็นพิเศษนั่นเองนะคะหรือเรียกได้ง่ายเป็นอภิชาตบุตรนะเทพธิดาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นลูกที่รู้คุณค่าของเงินของพ่อแม่นะคะไม่ได้เป็นคนที่เผาผลาญเงินพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ แถมเหมือนจะเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ไป เรียนที่ในจังหวัดใหญ่ๆซึ่งอาจจะเป็นกรุงเทพหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็พยายามที่จะหารายได้ระหว่างเรียนด้วยได้เช่นเดียวกันนะสำหรับเด็กคนนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะในอดีตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Swords สำหรับไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นชาวราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านนั้นเป็นคนที่คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเป็นคนที่ตรงๆนะตรงไปตรงมานะแล้วก็ไม่ชอบคนแบบ ตอแหลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบนะคะ มีอะไรก็พูดออกมาตรงๆเลยไม่ชอบความอ้อมค้อมหรือว่า วกไปวนมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้พูดเข้าประเด็นเลยอะไรประมาณนี้ตรงๆเลยอันนี้ชาวราศีพฤษภจะชอบมากเป็นพิเศษนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะแถมคุณเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมาก นะคะหน้าตาบางทีอาจจะเคร่งขรึมหรือไม่ค่อยยิ้มหรืออาจจะเป็นคนที่ยิ้มยากนะคะในเรื่องของการทำงานเพราะว่าคุณเป็นคนที่จริงจังทุ่มเทในการทำงานมากๆนั่นเองถ้าใครได้ เป็นถึงระดับหัวหน้าหรือเจ้าคนนายคนคุณก็จะคุมลูกน้องด้วยความแบบ หน้าตาเคร่งขรึมนะคะแล้วก็ไม่ค่อยยิ้มสักเท่าไหร่นักบางทีอาจจะถึงขั้นบ้าอำนาจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพตำรวจหรือว่าทหารคนในเครื่องแบบในการต่อสู้แต่คุณเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิตในการทำงานนะถ้าเกิดว่างาน นั้นๆ เป็นงานที่คุณไม่ชอบคุณก็จะไม่แฮปปี้แล้วก็ไม่อยากจะทำนะถือได้ว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์สูงในการทำงานแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนั้นต้องเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบ สำหรับไพ่สี่ดาบใบนี้นะคะถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามนะมันบอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นมีชาวราศีพฤษภนะคะและหลายคนหลายๆท่านเลยตกงานนะคะเลิกจ้างกระทันหันหรือเขาเรียกว่าอะไรกำลังอยู่ในเกณฑ์การหางานอยู่แต่งานมันหายากก็ยังคงว่างงานอยู่ตกงานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ และในเรื่องของกรณีของความรักนะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่า บางคู่นะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นคนที่เป็นฝ่ายบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ บล็อกไม่ต้องการติดต่อสื่อสารไม่ต้องการรับรู้ความชีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงก็ตามฉันไม่อยากรับรู้นะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมีการบล็อกกันและกันเกิดขึ้นนะทั้งในทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งในทาง Facebook Instagram ไลน์ Twitter ทุกช่องทางนะคะแต่ว่ารวมไปถึงบางคนอาจจะมีการบล็อกใจกันด้วยนะคะบล็อกใจในที่นี้นะคะหมายความว่าไม่พูดไม่คุยถึงแม้ว่าเจอหน้ากันถึงแม้ว่าจะเดินสวนกันก็จะไม่มองหน้าก็จะไม่ทัก อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนคนเฉยชาเหมือนคนที่ไม่รู้จักกันนะเหมือนคนแปลกหน้าที่รู้จักกันดีนะคะเหมือนที่เพลงเขาว่านั่นแหละนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอเคนี่ก็คือในส่วนของไพ่อดีตนะคะในอดีตนั้นชาวราศีพฤษภ คบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ โอเคอาจารย์ก็จะดูในส่วนของปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีพฤษภนะคะว่าปัจจุบันนี้ชาวราศีพฤษภนั้น มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Pentacles เจ็ดไม้ สามดาบ The Hangman และก็เก้าดาบ อื้อหือมันมีเรื่องให้คุณคิดหมองใจคิดมากนอนไม่หลับนะคะสำหรับไพ่ในปัจจุบันนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะก็คือ Page of Pentacles ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วจากที่ในอดีตแล้วก็จับได้ไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันนะคะนั่นมาบอกว่าลูกน้องบุตรบริวารของคุณนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเงินเก่งรู้จักคุณค่าของเงินนะถ้าคุณมีลูกนะชาวราศีพฤษภลูกของคุณจะรู้จักคุณค่าของเงินมากไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นเด็กที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ วิชาของตัวเลขการเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือคนคนนี้นะคะโตขึ้นมาเขาจะมีพรสวรรค์ในการหาเงินทางด้าน อสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน อะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าได้ลูกก็ได้ลูกเป็นอภิชาตบุตรนะคะ เทพบุตรเทพธิดากันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดไม้สำหรับไพ่เจ็ดไม้นะคะ บอกให้รู้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีพฤษภบางคนนี่มีความคิดมาก มีความกังวลนะคะ แถมในความสัมพันธ์รักครั้งนี้คุณยังรู้สึกว่ามันไม่มีความปลอดภัย นะคะทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ พยายามที่จะสั่นคลอนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ลง ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะเอาใครบางคนนั้นเข้ามาแทนที่คุณหรือเปล่า บางทีทำให้คุณนั้นเป็นคนที่คิดมากนะคะ แล้วก็มีความกังวลไประแวงระวังไปก่อน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้ขอให้ระวังในเรื่องของสุขภาพจิตใจของตัวเองนะคะ อย่าทำให้ตัวเองคิดมากไปวุ่นวายใจนะคะ ในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องของการทำงานนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีความอดทน มุ่งมานะ อุตสาหะวิริยะ นะคะ มาทุกอย่างเลยนะคะ เป็นความที่อดทน มีความพยายามนะ กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะ จะทำให้ ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะลงมือทำให้สิ่งนั้นมัน เกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าไพ่ใบนี้มาบอกกับชาวราศีพฤษภว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะ นั่นก็เป็น ผลพลอยได้จากสิ่งที่คุณพยายามมาตลอดนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณพยายามมันจะไม่สูญเปล่าเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามดาบสำหรับไพ่ใบนี้นะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อน มุ่งทะลุนะคะความ เขาเรียกว่าอะไรใจร้อนในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะบางทีคุณอาจจะปุบปับลงเอยรักกันกับใครหรือว่าคบหากับใครด้วยความที่เร่งรีบนะคะมันอาจจะทำให้คุณ เกิดความผิดพลาดในการตัดสินใจในครั้งนี้ได้นะคะเพราะว่า มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะถูกหลอกไปเป็นมือที่สามหรือถูกหลอก ให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีใครบางคนดึงมือที่สามเข้ามาความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันบางทีใครมาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีเจ้าของเขาอาจจะบอกว่าเขายังไม่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอาจจะมารู้ทีหลังว่าเขามีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วอาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมันมีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นด้วยในกรณีของปัจจุบันสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะจะรักใครชอบใครหรือคบหาดูใจกับใครก็ขอให้ดูดีๆใจเย็นลงหน่อยนะคะในการที่จะรักใครก็ตามนะคะนะในช่วงปัจจุบันนี้คุณก็จะใจร้อนนะคะในเรื่องความรักด่วนตัดสินใจด่วนคบหาดูใจกับใครอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเสียใจได้ง่ายๆจากรักสามเศร้านั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านนะคะมันมีโรคที่เรียกได้ว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมนะของชาวราศีพฤษภบางคนนะคะอาจจะป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรมโดยที่ตัวเองยังไม่รู้นะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะแล้วรวมไปถึงคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภหรือตัวของชาวราศีพฤษภเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเองก็ได้นะคะนะเพราะว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายในความสัมพันธ์รักครั้งนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกได้ว่าความรักครั้งนี้รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีตำหนิหรือเคยเสียใจผิดหวังจากความรักมาแล้วนั่นเองนะคะในความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือคบหากันอยู่ในตอนนี้บางทีอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นมีความเสียสละให้กับความรักพอสมควรนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมีความเสียสละให้กับความรักถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้คุณเสียใจมากมายสักแค่ไหนแต่คุณก็ยังให้อภัยเพื่อที่จะยังประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่นั่นเองนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าแบบนั้นนะบางคนถ้าแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะภาระในครอบครัวหนี้สินที่จะต้องจ่ายที่จะต้องแบบ เอ่อรับผิดชอบร่วมกันนะคะในฐานะสามีหรือภรรยานั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบสำหรับไพ่ใบนี้นะอย่างที่อาจารย์อ่านมารวมๆทั้งหมดแล้วในช่วงปัจจุบันหรือว่าไพ่ในปัจจุบันนะคะจึงเกิดเป็นไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่สุดท้ายซะด้วยนะในปัจจุบันนั่นบอกว่าชาว ราศีพฤษภนั้นนอนไม่ค่อยหลับนะคิดกังวลในเรื่องของการเป็นหนี้บางทีคิดกังวลในเรื่องครอบครัวบางคนมีเรื่องให้ทุกข์ใจในเรื่องของความรักรักสามเศร้า นะคะนะทำไมความรักเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ทำให้บางทีคุณจิตตกนอนไม่หลับนะคะหลายๆคนบางทีอาจจะเริ่มจะหลับแล้วแหละ หลับตาหัวลง หมอนแล้วแหละก็คิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณนอนไม่หลับในบางทีนะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคเครียดด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะบางคนอาจจะมีอาการเจ็บป่วยทางด้านสุขภาพสายตาผ้ามัวนะคะปวดหัวไมเกรนกระทันหันนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะล้มป่วยไม่สบายได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ รู้สึกได้ว่าชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนี้เข้ามาดูใจกับชาว ธาตุดินธาตุไฟธาตุลมนะคะซะเป็นส่วนใหญ่นะคะในการคบหาดูใจกันนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตนะคะให้กับชาว ราศีพฤษภนะคะว่าในอนาคตในเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สี่ไม้ The Hierophant Page of Cups The Empress และก็ห้าเหรียญนะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะเพราะว่าได้เป็นไพ่ใบแรกก็คือไพ่สี่ไม้นั่นเองนะไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่า บางคนนะมีเกณฑ์ที่จะวางแผนที่จะสร้างบ้านใหม่บางคนมีวางมีเกณฑ์วางแผนที่จะขยับขยายธุรกิจของตัวเองจาก เป็นห้องเช่าเล็กๆอาจจะมาเป็นตึกแถวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้หรือในเดือนมิถุนายนนี้นะมันมีเรื่องทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเออมันมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น นั่นเองนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะชาวราศี พฤษภ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hierophant ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภด้วยกันเองหรือกำลังคบหากันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์รู้สึกได้ว่าไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมใจบุญสุนทานชอบเข้าวัดทำบุญ อะไรประมาณนี้นะคะ และก็เป็นคนที่แบบ อืมเหมือนรู้สัจธรรมของชีวิตเหมือนรู้ว่า ควรใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทอะไรประมาณนี้แล้วก็แถมเป็นคนที่ชอบขอพรชอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของพระเครื่อง ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นะแล้วก็รวมไปถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยคุ้มครองชาวราศีพฤษภอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นเด็กถือถ้วยสำหรับไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้นะบอกให้รู้ว่ามีคนตามสืบตามส่องชาวราศีพฤษภอยู่นะในช่วงปัจจุบันหรือรวมไปถึงในช่วงอนาคตในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เขาอยากรู้ความเคลื่อนไหว ภายในชีวิตของคุณนะแอบสืบแอบส่องนะไม่ว่าจะทาง Facebook Instagram ไลน์ ทุกโพสต์ทุก คอมเมนต์บางทีเขาอาจจะคอมเมนต์บางทีเขาอาจจะไลค์ให้กับคุณอะไรประมาณนี้บางทีเขาอาจจะไม่ไลค์เลยก็ได้แค่เข้ามาส่องหรือเข้ามาเผือกเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าชีวิตของคุณมีความสุขดีไหมมี ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงคุณมีแฟนแล้วหรือยังนะมันเหมือนว่าอารมณ์ของคนที่แอบรักนะนะคะจากที่ดูในตัวไพ่แถมเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีพฤษภด้วยนะจากที่ดูในตัวไพ่นะกับอีกกรณีกรณีหนึ่งนะคือเข้ามาเผือกชีวิตของคุณหรือเข้ามาส่องชีวิตของคุณด้วยความที่แบบ อยากรู้อยากเห็นเฉยๆนะอันนี้ก็คือคนอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress สำหรับไพ่ใบนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยอยากได้เนาะสำหรับคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวหรือมีเจ้าของแล้วโดยเฉพาะผู้หญิงนะ ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นนะคุณมีความเป็นแม่สูงนะมีความเอื้ออารีนะคะมีความเมตตานะคะรักช่วยเหลือคนรักเป็นอย่างดีนะคะแต่คุณอยู่ในสถานะของเมียหลวงนะคะถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ค่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เมียหลวงนะคะหรือว่าจะเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคุณอาจจะมารู้ตัวอีกทีเพราะว่าตัวเองตกอยู่ในสถานะของเมียหลวง ก็ได้นะคะบางที ที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดมาตลอดว่าตัวคุณเองนั้นยืนหนึ่งมาตลอดโดยที่เขาไม่ได้มีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือว่าไม่ได้มีเมียน้อยอะไรก็ตามนะบางทีคุณอาจจะมารู้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะ หรือบางกรณีนะชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมารู้ว่าเขามีเมียยืนหนึ่งของเขาอยู่แล้ว อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ สำหรับผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นเรียกได้ว่าเป็นนารีอุปถัมภ์นะคะมีแฟนมีเอ่อเมีย หรือภรรยานั้นเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือมีความเป็นแม่ให้กับคุณสูงหรือว่าชาวราศีพฤษภผู้ชายนั้นมีความใกล้ชิดกับแม่เป็นพิเศษนะคะ อืมมีอะไรเพศหญิงนั้นจะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนผู้ชายชาวราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมา เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ สำหรับไพ่ห้าเหรียญใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภนั้นเวลาที่ตัวเองลำบากนะเวลาที่ตัวเองตกทุกข์ได้ยากนั้นหาใครที่จะมาอยู่เคียงข้างหรือหาใครที่จะยื่นมือมาช่วยนั้นแทบจะไม่มี แต่ว่าเวลาที่คนอื่นลำบากชาวราศีพฤษภนั้นอยากช่วยอยากจะดูแล อะไรประมาณนี้มันช่างกลับกันซะเหลือเกินนะในเรื่องของการเงินในเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้คุณใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์กระเป๋าฉีกได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าในเรื่องของการเงินนะคะนะถ้าไม่ระวังในเรื่องของการเงินนะ โอเคในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำชาวธาตุดินแล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะซะเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อไปอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาว ราศีพฤษภนะคะ เจ็ดเหรียญ หกไม้แล้วก็คิงถือไม้นะคะ สำหรับไพ่สรุปนะคะได้มาบอกว่า บางคนนะคะมีการพิจารณามีการรอบคอบในการใช้เงินเป็นอย่างมากนะคะซึ่งแตกต่างจากไพ่ ห้าเหรียญนะคะไพ่ห้าเหรียญอาจารย์เตือนว่าเดี๋ยวกระเป๋าฉีกนะถ้าคุณไม่ระมัดระวังเงินในการใช้จ่ายถ้าคุณมีความฟุ่มเฟือยนะคะ คุณจึงมาคิดได้ในตอนท้ายว่าเออมันถึงเวลาที่ตัวเองนี่จะต้องรอบคอบแล้วนะบางทีคุณอาจจะเงินมันใกล้จะร่อยหรอหรือว่าเงินมันใกล้จะหมดแล้วคุณก็จะเออ นึกขึ้นได้แล้วว่าต้องถึงขั้นแบบเริ่มเก็บเงินแล้วแหละนะจะต้องแบบเริ่มคิดแล้วว่าจะใช้จ่ายเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้นจะต้องคุ้มค่าอะไรเงี้ยเหมือนเริ่มเริ่มคิดได้นะคะเหมือนตอนที่เงินใกล้หมดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของความรักรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พิจารณาหรือรอบคอบในการที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณพอสมควรนะสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่หกไม้สำหรับไพ่หกไม้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นคุณจะมีความภูมิใจในตัวเองนะคะในเรื่องของการงานบางคนมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่บางคนจบการศึกษาใหม่บางคนมีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ใหม่นะคะมันมีเรื่องทำให้คุณจะต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาเป็นไพ่คิงถือไม้นะ สำหรับไพ่คิงถือไม้นั่นมาบอกว่าคุณมีความที่เป็น passion ที่ดีในเรื่องของความรักนะถ้าคุณรักใครคุณก็จะทุ่มเทพยายามที่จะเอาใจใส่นะ ถ้ารักใครหรือจะจีบใครคุณก็จะทุ่มเทแล้วก็พยายามที่จะดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีแต่ถ้าวันหนึ่งฝ่ายนั้น ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับคุณคุณก็พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะ เอ่อเหมือนรับความจริงให้ได้เหมือนเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ไปแล้วนะสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับไพ่นะคะใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ วันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะเราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ